คลิปนี้สนับสนุนโดย Hoop Station Thailand Adidas Trae Young วัน หาซื้อได้แล้วทาง ดับเบิลยู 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 ดอท hoopsstationth ดอท คอม
ปึ๊บโอ้ สุดยอด ดีงาม
สุดยอดครับคู่นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราครับ เอก
อ่าน
review
วันนี้นี่ทีเด็ดเลย
วันนี้ต้องขอบคุณ Hoop Station เนี่ย
ครับ
เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เขาส่งมาให้เราฟรีๆ
ครับ
มา review มายั่วน้ำลายผู้ชม
จัดไป เต็มเต็ม
กล่องสวยพอแล้ว
จะบอกว่าแค่กล่องก็คือแบบรู้สึกประทับใจเลยอ่ะ กล่องสวยมาก
เขามีถามเอ้ยเขามีแถมเชือกกลมมาให้ไง
แล้วก็จะมีตัวล็อก
ไอเนี้ยในเนี้ยเป็นเชือกแบน
ครับ
แถมเชือกกลมมาให้แล้วมี lace lock
อืม
คล้ายๆพวก Air Jordan ห้าเมื่อก่อนอ่ะ
คือถ้าให้เฮียประเมินคืออันเนี้ย
เออ
อาจจะเหมาะสำหรับคนใส่เดินเที่ยวเล่น
แฟชั่นไง
แฟชั่น
เออ
พอ performance ก็เป็นเชือกแบน
ใช่ ให้มันแบบมีสีสีขึ้นมาเพิ่มอันนี้เอามาอวดให้ดู
มันจะแน่นหน่อย ครับ โอเค
นะครับ ซื้อที่ไหนเนี่ย
ก็ตอนนี้คือ Hoop Station
Hoop Station นะครับ
ครับผม
ขาย Adidas แล้วรุ่นนี้เป็นคู่แรกนะครับตอนนี้เปิดขายทางเว็บไซต์
ใช่เป็นรุ่นแรก ครับ
นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท hoopsstationth ดอท คอม
ใช่
เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วกัน
ครับ
นะครับ
ได้
ราคาเท่าไหร่
สี่พันเจ็ดร้อย บาท
สี่พันเจ็ดร้อย บาท
ครับ
นะครับ เรื่องไซส์เป็นยังไงเนี่ย
จากที่เราได้ทดลองทั้งคู่แล้วเนี่ยสำหรับพี่เอกบอกว่าพี่เอกใส่ตรงไซส์
ครับ
แต่ของเฮียด้วยความที่เฮียเป็นคนเท้าบาน
ครับ
ก็บวกสักครึ่งเบอร์นี่โอเค
อืม คืออย่างนี้ feeling ที่ผมใส่นะ ความยาวมันตรงไซส์
ครับ
นะครับ ความกว้างเนี่ย โดยโดยปกติ Adidas จะกว้างใช่ไหมเนี่ยแต่รุ่นเนี้ยจริงๆก็กว้างเนี่ย
ใช่ มันพอดี
เพียงแต่ว่าการล็อกดาวน์หน้าเท้าอ่ะเขาทำมาค่อนข้างจะแบบกระชับ
อืม ใช่
มาก
ใช่
ดังนั้นอาจจะรู้สึก feel ของการบีบข้างนิดๆ
ครับ
แต่ใส่เล่นแล้วมันจะขยายหน่อยๆ
ใช่
เพราะนั้นถ้าเผื่อเยอะ
ก็อาจจะหลวม
อ่า แต่ถ้าเผื่อน้อย
ก็อาจจะฟิตได้
อาจจะแน่นได้
ใช่
นะครับ มีโอกาสไปลองดู นี่คือ Adidas Trae Young วัน
อืม
นะครับ สี icetrae
ครับ
นะครับ ทำไมถึง icetrae
เพราะอะไรครับพี่เอก
ง่ายๆเลย Trae Young เนี่ยเขาชอบกินแบบน้ำอัดลมปั่นอะ
ที่คล้ายๆเหมือน Slurpee บ้านเรา
ยี่ห้อของฝรั่งเขาเรียกว่า Icy
ใช่
นะครับ จะเป็นโลโก้เจ้าหมีเนี่ย
ตัวนี้เลยเจ้าหมีนี่แหละ
polar bear ตัวเนี้ย
ครับ
นะครับ หมี Icy ครับ เอามาใส่เป็นลูกเล่นลูกนี้
ครับ ครับ
นะครับ เลยออกมาเป็นสีอย่างเงี้ย
อืม
สีแบบน้ำแข็งน้ำแข็ง
ครับเย็นๆหน่อย
เย็นเย็นเย็นหน่อยนะครับ
อืม
แต่แอบร้อนแรงดัง fire
ก็จะมีแดงๆให้เห็น
เออ แล้วมีเหมือนไฟอ่ะ เป็นเป็นหยักๆนิดนึงของเท
ประมาณนั้นเป็นลูกไฟ อ่า อ่าอ่า
อ่า
อ่า
ประมาณนั้น ผมเย็นนะ แต่ผมร้อนด้วยหรือเปล่า
นี
ประมาณนั้นเปล่า
่ ครับผม
โอเค นะครับผม ตัวรองเท้า upper body ทั้งหมดอะ
อืม
ชิ้นเดียวเนี่ย
ใช่
ถึงจะไม่ไร้รอยต่อทอเต็มผืนก็เหอะ
แต่ก็ถือว่าเนียนมาก
ชิ้นเดียวเพราะอะไรครับ
อืม
ตัวลิ้นกับตัวรองเท้ามันเย็บติดกันเลยเนี่ย
ใช่
แปลว่ามันสวมเข้าไปเหมือนเป็นถุงเท้าเลย
คือเป็นหนึ่งเดียวเลย
เป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ
one for all
all for one
one size fit all
ไม่ได้ ต้องต้องเผื่อไซส์สำหรับคนเท้าบาน
อ๋อต้องต้องเผื่อนิดนึงโอเคนะครับ
โอเค
นั่นก็คือสวมง่ายเนี่ย
ครับ
กระชับเชือกเนี่ยคือเรียกว่าแทบไม่ต้องใช้เชือก
ใช่
เออคือเขาทำเป็นชิ้นเดียวแล้วเป็นวัสดุที่มันแบบมันมีความยืดขยายนิดนึง
ครับ
สวมปุ๊บติดเท้าใช้ได้เลย
อืม
นะครับ ความแข็งแรงเนี่ยมีหนังเข้ามาเสริมความหรูหราบริเวณหัวรองเท้า
แล้วก็ปกป้องการฉีกขาด
ฉีกฉีกขาดบริเวณนิ้วโป้งตัวนี้ทำมาสวยงาม
ครับ ครับ
บริเวณนิ้วก้อยด้านข้างนะครับ
อืม
มีเนี่ยชิ้น Lightstrike นะครับ support ขึ้นมาแล้วก็มีชิ้นหนังด้วย
เป็นลูกคลื่น ครับ
support ด้านข้าง ตัวนี้คือแบบแบบ
ใช่
crossover อย่างเงี้ย
ไม่ให้ปลิ้น
ไม่ให้มันปลิ้น
ครับ
นะครับเอ่อถ้าที่ลองดูก็คือมันไม่หลุด
ไม่
เวลา crossover มัน
ค่อนข้างหนึบ
มันไม่หลุดออกจาก footbed
อืม
นะครับ ค่อนข้างดีทีเดียว
อืม
ตรงลิ้นรองเท้าไม่เป็นปัญหาในการสวมใส่นะครับ
ใช่
เก็บใส่กล่องทรงเหมือนเดิม มันไม่กดอย่างนี้
อืม ครับ
นะครับ คืนสภาพสวยงาม
ครับ
ตัวชิ้นตัวนี้ทำออกมาเนี่ยเหมือนกับว่าให้มันสวยขึ้น
ครับ
นะผมมองนะ
เป็นดีไซน์
เป็นดีไซน์ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความ support อะไรเท่าไหร่
ใช่
เหมือนซ่อนเชือกไม่ให้เชือกมันล้นๆอ่ะ
ประมาณนั้น
มีตัวยึดเกาะหน่อยๆ
ประมาณนั้น
แต่ก็ทำออกมาแล้วมันก็สวยดี
ลงตัว
สวยดี
อืม
นะครับ การสวมแนะนำให้ดึงหน้ากับหลังแบบนี้
เพราะเขามีสอง สองจุดให้เลย
อ่า แล้วคุณจะไม่มีปัญหา
สะดวกใส่ง่ายมากใส่ง่ายมาก
คุณจะไม่มีปัญหากับการสวม แต่ถ้าคุณดึงข้างเดียวอาจจะยากหน่อย
อาจจะลำบากนิดนึง
อ่าดึงสองข้าง
ครับ
นะครับ ไม่มีปัญหา
ใส่ง่ายมากใส่ง่ายมาก
เออ ส้นเท้า
ครับ
นะครับ ข้างในมีวัสดุแข็ง
อืม
ฝังอยู่
ใช่
ช่วยในการออกตัวการล็อกส้นเท้าที่ดีนั่นเอง
ถูกต้อง ครับ
การระบายอากาศรุ่นนี้ถือว่าเอ่อมันข้อมันต่ำมากนะเฮีย
อืม
มันก็ไม่ได้ดีมากถึงขั้นแบบโอ้โหลมผ่านโปร่งขนาดนั้น
ใช่
แต่ด้วยความที่มันยืดหยุ่นใส่สบายนี่แหละ
อืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า feel มันยังมันยัง
ไม่อบ
feel good อยู่
อืมถูกต้อง
อ่าไม่ได้อบอบมากขนาดนั้นนั่นเอง
ใช่ครับ
โอเค มาดูเรื่องของพื้น
อืม
นะครับ พื้นกลางตัวนี้ใช้เทคโนโลยีเรียกว่า Light Strike เป็นหลัก
ครับ อืม
นะครับ Light Strike นี่คือให้ความนุ่มและความเบา
ใช่
นะครับ แต่เสริมตรงส้นด้วย Boost เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
เนี่ยที่เฮียชอบ
เออ เป็นสองชั้น
ไฮไลท์ของเฮียเลย
นะครับ แต่ข้างหน้าไม่มี Boost
ครับ
นะครับ ข้างหน้าเนี่ยให้ความเบากันตอบสนองต่อการวิ่งที่ดี
เหมือน sprint ได้เร็วขึ้น
แต่ส้นเท้าตัวนี้ก็รับแรงกระแทก
เนี่ยตรงเนี้ยทีเด็ด
เพิ่ม Boost เข้าไป
ใช่
นะครับ ตรงนี้เท่าที่ผมลองแล้ว มันมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นชิ้นเดียวกันอ่ะ มันไม่ได้แยก
ถูกต้อง
เอ้ย Lightstrike ไปต่อ Boost ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไร
อ่าไม่รู้สึกขนาดนั้น ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น
มันเหมือนเป็น feel เดียวกันที่ให้ความแบบส้นเนี่ย
ใช่
มันก็ไม่ได้สูงแบบยกนะ
ใช่
มันก็ยังให้ให้ feeling ของความแฟลต
ใช่
เพราะนั้นสายกาดปีกอะไรพวกนี้ที่ใช้ความเร็วอะ
น่าจะชอบ
โอเคเลย
ถูกต้อง
นะครับ แต่ผมมองว่าสำหรับสายวงในโดดๆหน่อย
ก็ต้องต้องเป็นคนใจรักจริงๆอ่ะที่เป็นแนวข้อต่ำ
อาจจะต้อง อาจจะไม่ชอบ
ใช่
นะครับ แต่มันก็ใส่ได้นะ
ถูกต้อง
เออเพียงแต่มันข้อต่ำแล้วก็ feel มันแฟลตนิดนึงส้นส้นมันอาจจะบางนิดนึง
ครับ
แต่ดูอย่างนี้มันไม่บางเลยนะเฮีย
ไม่เบา
คือส้นมันหนามากแหละ รับแรงกระแทกดีมากอยู่
คือจากที่เฮียได้ไป test มาประทับใจตรงนี้ที่หนึ่ง Boost เนี่ยเราชอบอยู่แล้ว
เออ
แล้วเฮียรู้สึกว่า Lightstrike รุ่นนี้เขาจะทำให้ค่อนข้างหนาแน่นขึ้นกว่ารุ่นก่อน
ครับ อืม เพราะมันจะดีดหน่อย
ๆมันเลยรู้สึกว่าพอเวลาลงมามันไม่ยวบเร็ว
อ่า
มันจะมีอาการเด้งขึ้นมา
โอเค มันมี
แล้ว support ได้ค่อนข้างดี
มันมี boost เสริมในความ
ใช่
เด้งความยืดหยุ่นตรงนี้นี่เองโอเค
ใช่ ใช่ถูกต้อง ไฮไลท์เลยนะ
คือพื้น
โคตรหนึบอะ
โอ้โห herringbone แบบ
โคตร bone อะ
โคตร bone อ่ะ
หนาลึก
หนาลึก
ใช่
บอกเลยว่าลุยปูนได้
สบายครับ
ปูนหยาบ ปูนขัด ปาเก้ เอาอยู่หมด
เหลือๆครับ
ตัวนี้หนึบจริงๆ หนึบมากๆ
หนึบมากหนึบมาก
นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการแบ่งชิ้นส่วนเนี่ยตามลักษณะของรูปเท้าด้วย นั่นหมายว่าคุณสามารถเคลื่อนไหวซ้ายขวาวน
อืม เปลี่ยนทิศทาง
หน้าหลังไปทางได้ได้สะดวกขึ้น
สบาย
ถึงแม้พื้นจะมีความแข็งทนปูนก็เถอะ
ครับ
เออ แต่มันจะไม่ได้แข็งเป็นแผ่นเดียวกัน
ใช่
นะครับ ตรงส้นมีโชว์ Boost ให้ดู
อืม
กลมๆ
ใช่
อ่า ตรงกลางมีโชว์ Lightstrike หน่อยๆ เป็นรูปสายฟ้ามั้ง
ครับ
กึ่งๆ นะครับ ค่อนข้างทนทานแล้วพื้นเนี่ยยกสูงขึ้นมาถึงตัว body upper เลยเห็นไหม
อืม
ยกขึ้นมาเลย
อืม
เนี่ย ค่อนข้างทน
ใช่
นะครับ แล้วก็ความสวยงามก็สุดยอดมาก รุ่นนี้ สี่พันเจ็ดร้อย บาทบอกไปแล้ว
อืม
ซื้อได้ที่ Hoop Station
ครับ
นะครับ ตอนนี้มีขายทางเว็บไซต์
เร็วๆนี้คงจะมีลงที่หน้าร้าน
และเร็วๆนี้ก็คาดว่าจะมี Adidas รุ่นอื่นๆตามมานะครับ
หรือรุ่นนี้สีใหม่ๆใช่
อ่าของทาง Hoop Station นั่นเอง ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามแวะเวียนเข้าไปชมได้
ครับผม
นะครับแล้วก็ขอบคุณ
อืม
ทุกคนที่ติดตาม review ของเอกอั๋น Channel
ครับ
นะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะมีโอกาสดีๆ
ครับ
ที่จะได้รองเท้าสวยๆ งามๆมา review เรื่อยๆ
อืม
หรือใครที่อยากกับแบบสปอนเซอร์เรา
ก็ติดต่อเข้ามาได้
ติดต่อมาได้เอกอั๋น review นอกจากรองเท้าแล้ว
ยินดีครับ
หมูกระทะก็ review
ก็ได้หมดเสื้อผ้าหน้าผม
ได้ได้หมดลิป
รถยนต์ มือถือ
ลิปสติกก็เดี๋ยวทาปากเฮียให้
เดี๋ยวทาสดๆเลย
ประมาณนั้น
เอางั้นเลยนะ
ขอให้มีผลประโยชน์ร่วมกันก็เถอะนะอ้าววันนี้ขอบคุณที่ตามอย่าลืมกดไลค์
โอเค กดแชร์
กด subscribe นะครับแล้วเจอกับพวกเราใหม่ครับ
ครับผม
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับอือหือกลิ่นเพราะเรา
กินโคล่าเฮีย
โคลา
โคล่า
โอเค